สวัสดีครับวันนี้ ทู่ Karen จะพามาหาผักหวานป่านะครับ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเจอแล้วเดี๋ยว เราจะถ่ายให้ดูอีกที ตอนนี้เราก็เจอต้นผักหวานแล้วนะครับ ซึ่งก็มันมีคนมาเด็ดตลอดนะครับ นี่นะครับ ต้นผักหวาน กำลังแตกยอดกำลังกำลังแตกยอดอ่อนนะครับ ซึ่งของป่าก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของอยู่แล้ว นี่ครับต้นต้นสูงใหญ่นะครับ นี่นะครับ ยอด แต่ยอดไม่ค่อยสวย สำหรับวันนี้นะครับ จะทิ้งท้ายด้วยคำคมเด็ดๆนะครับ น้ำตาลหวานสะเดาขม ถ้าอยากหน้าตาดีเหมือนผม ให้ดูคลิปผมเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ คำคมไม่เกี่ยวกับผักหวานเลยไอ้ทูเอ้ย